มาแล้วมาแล้วโอ้ยถ่ายแล้ว โอ้ตกใจมากเลย วันนี้เขาจะเห็นเราไหม เอ๊มาแล้ว
แล้วอยู่ดีๆก็เดินออกมา
ไม่บอกไม่กล่าวเล
ไม่บอกไม่กล่าวเลย
ย ไม่บอกไม่กล่าวเลย
หนูว่าแอบอยู่แน่ๆเลย
เอ้ย
มีนามีนามีนา มีนาเอาพูดดิ
ทำไมออกมาคนเดียวอ่ะทำไมออกมาคนเดียวอ่ะ
อยู่ดีๆก็เดินออกมา
โยดีก็ออกมา
อยู่ดีๆก็เดินออกมา
ตกใจ
โคตรตกใจ
โอเคไหมโอเคไหม
หนูเป็นคนเนี่ยคนอุดรทั้งหมด
คนอุดร
ใช่คนอุดรทั้งหมด
ทุกคนเรา ตายละเดี๋ยวนะ มันเริ่มจะ
สักพัก
จริง
มีนาทำไมออกมาคนเดียว
อ้าวโอ้คิดว่าคนอื่นออกมาแล้วก็เลยออกมา <laughs> อะไรนี่
พี่มีนได้แอบปะ
เราเว้นทางเดินให้ ข้างหลังมีทางเดินบ้านดูให้หน่อยดิ กลับไปแล้วอ้าว <laughs> เข้าไม่ได้ด้วย
ยามไม่ให้เข้า
ไม่แล้วเขาจะรู้ไหมว่าพี่ออกมาแล้วอ่ะเขาจะรู้ไหมว่าพี่ออกมาแล้วโทรไปบอกหน่อยไหม
แล้วมีกระเป๋าใบเดียวสุด
นี่ไงมาแล้ว
มาแล้ว
ตกใจมาก
ตกใจเลย
ๆแล้วอยู่ดีก็เดินออกมา
แป๊บนึงนะมันมีที่รวมตรงอื่นปะที่ไม่ใช่ตรงเนี้ย
แม่มีที่ชาร์จแบตไหมที่ชาร์จแบต อยู่ที่พี่โบ
ทักทายหน่อยแอกบ้านแอกบ้านแอกบ้าน ทำไมไม่มาโดนแน่
Inter fan Inter fan
Inter fan now I'm at อุดรธานี
บ้านมีนั่นตะกร้านึงมันไม่หยิบไปสักอัน
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
คิดถึงมากเลยอ่ะ
เอายาดมปะ
คิดถึงมากเลย
อะไรสีดำเลยตรงนั้นน่ะ
เสื้อ
พี่มีนยาดมปะ
โอ้ยวันนี้คนใส่เสื้อไอ้นี่มาเต็มเลยนะ
ใช่เขาใส่เสื้อกันมาเยอะเลย
เยอะเลย
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามารอรับไง
เพราะ อยากใส่เพราะเสื้อมันสวย
มารอรับไงเสื้อมันสวย
แล้วเสื้อนั้นน่ะ
อันไหน
ใส่พรุ่งนี้
อันไหน
อันไหนอ่ะ
hoodie
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
ยังไม่มา
ยังไม่ได้
เพิ่งสั่งมาเอง
ใจเย็น
ทุกคนเราสั่งของทางเขาไหมนะ
อันนี้ไม่มีโอ้ยอะไรอ่ะเอารูปนี้มาจากไหนเนี่ย
อันนี้กี่
พี่มีนโคตรเท่
หนูมาจากอุดรเลยไม่ได้มาจากกรุงเทพ
มากันสามคนเหรอ
หนูมาจากอุดรค่ะ
สามคน
ใช่
นี่หนูย้ายมาอยู่อุดรได้ปีหนึ่งแล้ว
สามคน ใครอยู่ดอนปีหนึ่งแล้ว
หนูอะอยู่มาปีหนึ่งแล้ว หนูอยู่มาปีหนึ่งแล้ว
ยังไม่ได้ฟังเพลง
พี่มีน
เอาอีกแล้ว
พี่มีน หนูมารับนะ
อะใครเรียกอะ
หนูมารับนะ เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้ว
ตอนนี้เหรอ
มารับแล้วไงจะกลับกรุงเทพแล้ว
มาเพื่ออะไร
พี่มีนมาตั้งแต่เมื่อวานเลยเนี่ย มาตั้งแต่เมื่อวานนะ มากับพี่นี่
ทำไมรีบมา ตัวลูกโอเคเข้าใจได้
คนอุดรนอนดูไลฟ์อยู่
ค่ะสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมด inter fan นะหนึ่งสองสาม
Hi, inter fan now I'm at Udon Thani for fan meet. Hope you come to Thailand to see me.
นี่ คนน่ารักอ่ะ อ๋อ
เบาๆเบาๆ
ทัวร์ลงแฟนคลับมีนาลินาเสียงดังที่สนามบินคอน
เรามีที่ยืนที่มันไม่บังทางออกคนอื่นปะ
เลย นาลีนานี่แหละเสียงดัง
เราไปอยู่ในมุมนั้นได้เปล่าอ่ะ
พี่มีนาคะเขามารับเหรอ เดี๋ยวรถมารับเหรอคะ
เดี๋ยวนะทุกคน
ใช่ใช่ ยังไม่มาเลยอ่ะ
พี่วีนาเขาบอกว่าคนอุดรนอนดูไลฟ์อยู่
คนอุดรนอน
นอนดูไลฟ์อยู่ เออปลุกตื่นหน่อยปลุกตื่นคนอุดรหน่อย
ตรงไหน
คนไหนต้องถามว่าคนไหน
ไปไหนคนอุดรนอนดูไลฟ์อยู่
เออต้องปลุกตื่นหน่อย
แล้วทำไมไม่มาตรงนี้
เออ นั่นดิ
น่าเกลียดมากนะอยู่อุดรแล้วยังนอนดูไลฟ์อีกเนี่ย
จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ
ไงพี่สแตมมารับ
inter fan ขอว่าบลูทูธทัก
พี่แตมมารับ
เออเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีก
เอาอีก
ไอ้นี่
แล้วไปไหนกันต่อ
ทักทายฝั่งนู้นหน่อย
ไปเที่ยว มีนา
<laughs> ตอนนี้มีแต่สแน็คมีนา
Thank you.
ไผ่หลิวอยู่นู่น
คนอื่นรออยู่ที่ร้านอาหารหมดแล้ว
อย่างนี้นี่เอง
หิวยังหิวยัง หิว
แล้วไปไหนกันต่ออ่ะ
ไปเที่ยวไปเที่ยว ไปเดินตลาดคนเดิน
ถนนคนเดินเหรอ
ใช
ใช่
่
มีเหรอ
มี
มี
เยอะเลยอ่ะ
พูดไปเรื่อย เยอะเลยพูดไปเรื่อย
เยอะเลยหมายถึงร้านขายเยอะเลย
เขาบอกว่าแฟนรอ
แฟนเหรอ
แฟนรอ
โสดเด้อโสดเด้อ เด้อ
ว้า
แฟน ก็เขาไม่อยู่อ่ะเนาะ
เบาๆ
พี่มีนาขอแตะนิ้วหน่อย
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน
bye bye ไปรอทางนู้นดีกว่าทุกคน
จะดมไหม
แม่คะโทษนะ รอฝั่งนู้นดีกว่า
ไปน่ารักไกลๆหน่อย
ลองได้เพลงนี้ลองได้ เดี๋ยวช่วยร้อง บ๊ายบาย
ไปแล้วไปรอตรงนู้นดีกว่า พี่มีนา พี่มีนาไปได้แล้ว
คนใครที่จะมาอุดรอ่ะ มาซ้อมร้องเพลงก่อนนะเป็นน่ารักไกลๆซ้อมร้องมา
<laughs> เกือบแล้วไหมล่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกันพรุ่งนี้
bye bye
ก็บอกว่ามันก็แบบว่าเครียดมากเลย
โอ้ย
บ๊ายบาย
แป๊บนึงนะทุกคน โทษนะคะโทษนะคะโทษนะคะ
ต้องเป็นฝ้าเลยอ่ะ ต้องเป็นฝ้า
พี่มีนค่ะ
bye bye
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอามินอยู่
แรงตลอด ไปไงอ่ะ ไม่มี
บายบาย
ไปแล้วอ่ะนู่นแล้วเรายังเห็นอยู่เราเห็นอยู่
Dinner for Dinner with
ไปละบ๊ายบาย